หลังจากที่เรากลับจากบ้านลุงพลนะครับ เราก็แวะเที่ยวที่วัด วังคำ ตรงหน้าวัดจะเป็น ทิวทัศน์มีภูเขาด้วย ด้านหน้าวัดจะมีรูปปั้น
ช้างนะครับ อันนี้อะไรยากระฉูดปะ
อืม กำลังเลือกชม คุณถือว่ากำลังเลือกชมเสื้อ
คุณเทวากำลังเรียกชมเสื้อ
อันนี้คือ เอฟ ซี ลุงพลตัวจริงนะครับ <laughs> คือคุณแม่เทวา
มาคุณแม่เทวานี่ซื้อไว้
คุณแม่เทวาจะซื้อไหม รอดูนะครับ
คุณเทวา
อาตี ตี ตีจะเอาอะไร
ไม่เอาละ
ตีไม่เอาใช่ไหม เป็นวิดีโอ
อ๋อครับ
หนูละยิ้มขาอยู่
อืม
สารคาม
มาแต่สารคาม
ครับ
มาเฮือลุงพลบ่
เจ้าสมัครน้ำแท้
บ่นึกว่ามาเฮือลุงพล
มาวัดวังคำอย่างเดียวเลยครับ
บ่ ก็หามาแต่เฮือลุงพลเมื่อกี้นี่ อย่าลืมกด Subscribe เด้อสารคาม University ฮะ
โอ้ ยังไงก็คือ
ฮู้บ่ช่องใดบัดนี้
ซ่องได้แบบ
ซี เอ็ม เค Channel
ไปกดเดี๋ยวนี้ เอ็ม จี เค พี เอ็มเค
ไม่ใช่ ซี เอ็ม เค Channel
เอาเดี๋ยวนี้ลืมแล้วนี่
แต่แต่มันสิเจอญี่ปุ่นก่อนเด้
แน่ พี่พลังบ่ครับ
บ่โอ้ยโทษ
เอาโทษค่ะ อันนี้จะเรียกไปใส่บัตร
หน้าวัด วังคำบ่ วัดวังคำบ่ วัดหยังเกาะ วัดวังคำ อ๋อตีอย่ากิน อย่ากินตี
ครับไอศกรีมมะพร้าวครับผม
อย่ากินอย่ากิน
แซ่บค่ะหวานหวาน
อย่ากินตี ตีตีเอาบ่ มาพี่มาพี่ซื้อไอติมให้
ไอศกรีมมะพร้าวโคนสิบบาทถ้วยยี่สิบผมใส่มะพร้าวสามห้าครับ
เอาเอา เอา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 
เอา
โคนสิบบาท
สิบบาทยันครับ
แล้วก็เอาโคนสิบบาท
สองครับ
ค่อยซื้อให้มันละอันหนึ่ง แวะซื้อไอศครีมกะทิหน้าวัด
อร่อยครับอร่อย
วังคำ
รับประกันได้เลย
หน้าวัดวังคำนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับไปที่ กุชินาราย เอ่อบ้านบ้านอย่างเกาะ อุ้ย
หมูลูกชิ้นไหมคะสิบบาทจ้า
ลูกชิ้นสิบบาท
ลูกชิ้นไม้ละห้าบาท
ไม้ละห้าจ้า
เบาะไม้ละห้าบ่
ถึงละห้าค่ะ
เออแล้วแล้วจะเอาเนาะเอาน้ำดีกว่าอยากกินน้ำ
มีชาเขียวชาเย็นนมเย็นโกโก้ชามะนาวจ้า
ถ้าถ้าซื้อนี่กด Subscribe ช่องให้อยู่บ่นี่
อะไรค่ะ
ก็ถ้าซื้อนี่กด Subscribe ช่องให้อยู่บ่
ได้จ้า
อุ้ย
ช่องเลยค่ะ
ซี เอ็ม เค Channel
ซี เอ็ม เค Channel แป๊บนึงนะคะ
เอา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 สีเขียว
เอา ใส่เสื้อไข่มุกอยู่ป่ะจ้า
ใส่หลายๆ
จ้า ซี เอ็ม
K Channel
K Channel
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแล้วจะเจอลุงพลอยู่ในนั้น เพราะว่าเพิ่งไปมา
คนหลายกระทั่งว่าอายบอก
โบหลายขนาดมานี่
โอ้ยมันนี่แมน
ปิมซีโฟมาด้วยวันนี้
มีแมนก็ฮอนมองสถานที่ท่องเที่ยวหรอบอก
เอาตังมาให้ เอาตังมาให้
เอาตังค์มาให้อีกแล้ว
เอาตังมาให้ เอาตังมาให้ เป็นล้านนู่นนะถ้าขายได้ถ้าขายหนึ่งล้านทุถ้าขายหนึ่งได้หนึ่งล้านเอ่อ กล่องก็คือได้หนึ่งล้านบาท
กล่องละบาท อ๋อ
ดีไหม
มาก
ไม่เป็นแม่ค้าหน้าหน้าวัดวังคำไม่ได้เนาะ น่าจะ work กว่า
เนาะ โอ้ยย้ายมองขายไปขายนาคือลุงผลมาเนาะ
ไม่ต้องย้ายไม่ต้องย้ายใส่รถไปเลย
แม่น
ตอนนี้เพราะว่าคนเยอะมาก
ศีรษะเราจากคนนะ
ยันตรงมีทัน
แต่ว่าเขาก็ว่าอยู่ได้ว่าคนหลายที่แต่คุณนะจ๊ะ
เออ ผู้ไทยเบิดเลยบ่นี้
แม่นจ้ะผู้ไทยค่ะ
บ้านถึงบ้านกุกกอกน้ำบ่
บ้านกกอกกะเพิ่นกะว่าเป็นผู้ไทยอยู่ได้แต่ว่ามันคนละสำเนียงมั้งจ้ะแม่นค่ะ
บ่โอ้นึกว่านึกว่าอันนี้บ้านวังคำ
บ้านนาวี
บ้านนาวี
แต่ว่าวัดน่ะเป็นวัดวังคำเพราะว่าอิงกับอันอ่างเก็บน้ำวังคำของในหลวงเพิ่นน่ะ
วัดวังคำ เอาแล้วผู้ไทยโน่นหอมกับผู้ไทยเฮานี่คือคือเดียวบ่
มันก็จะมีแม้นมาทางเดียวนะบ่ค่ะเพราะว่ามันแตกไปคือจังผู้ไทยคำโมงผู้ไทยบ้านโพนก็ว่าผู้ไทยเด้ทางกสิณนะ
บ่ โอ้อันนี้มันติดกสิณเนาะ
แม้นค่ะอันนี้ก็เขตกสิณเด้ค่ะ
กสิณ บ่
กาฬสินธุ์แต่ว่ามันมันแบ่งแค่อันตรงอันที่อ้ายลงมานะมันเป็นมุกดาหาร
บ่
จ้าห้ามพูดลงมาน่ะเป็นกาฬสินธุ์
มีไข่มุก
โอ้
จ้า
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายครับ
น้ำน้ำยังครับ
อันนี้โกโก้จ้ากาแฟก็มีได้
นี่เสื้อลุงพลอยู่ร้านนี้ครับไม่มีใครซื้อมาซื้อเลยเหรอครับ
ค่ะ จ้า แม่มาอุดหนุนหน่อยค่ะ เสื้อลุงพลอยู่ร้านนี้แหละเมื่อกี้นี้คุณแม่มาจากร้อยเอ็ดคนกว่าใส่ร้านมีแต่คนทวงว่าเสื้อลุงพล
อ๋อ เออฮะ เอฟ ซี ลุงพลเปลี่ยนชุดภูไทยแล้วนะครับ เปลี่ยนชุดภูไทยแล้วครับเอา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 ที่คาดเอาที่คาดลงหน่อยครับ เอาที่คาดลงหน่อยเอาที่คาดลงหน่อยที่คาดขี้เหร่จังเลย ตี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 ไม่ไหวแล้ว
อันนี้
ปวดฟัน
เข็มกัดเลย
ปวดฟัน
ไปใกล้
เอาขึ้นบ่าค่ะผู้หญิง
ปวดฟัน
บ่า
ไปใกล้อิ่ม
เอาขึ้นมาทับบ่า
เออเออผู้อุ้ยเดี๋ยวจ้ะผู้อุ้ยอยู่ใส่
มึง
ปวดปวดฟันกินบ่ได้
ดึงอะไรไป
ไปใกล้อ่ะครับเชือกมันอ่ะกินลาบ่ได้แล้ว
เอ้าเราต้องเราต้องใส่อย่างนี้ด้วยเหรอ
เอาพัดบ่าเหรอคะ
ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้ใช่ไหมเหรอ
ใส่ไปถุงสบาย
ผู้หญิงกับผู้ชาย
เยอะเอ่ยเอาเยอะเอ่ยดิ
อ๋อพาดอย่างนี้เหรอคะ
ถูกแล้วแต่เอาไปเข้าแล้วมาเก็บดึงดึงดึง
อ๋อดึงตรงนี้แล้วก็
ขึ้นมาทับบ่าค่ะค่ะ
อุ้ยปวดปวดฟันอ่ะ ปวดฟันอ่ะ
ได้
ปวดฟันกินไม่ได้ ปวดฟันไง
มันไอ้นี่ไงมันเลย
เข็มขัดอ่ะ
เอาเร็วๆตีกินกินช่วยหน่อยยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูดยังไม่ได้กินเลย
ไปใกล้อิ่มให้
ดูแม่ดูแม่แม่
ดูดูแม่
ดูแม่สวย แม่สวยไหม
อ่ะอืมแพง
อ่ะอ่ะเออให้แม่
เออดีมากลูกโอ้โหเป็นลูกกตัญญู
ปะสีพาดเอาเดี๋ยวแม่หาให้
ผมขออนุญาตนะผมไม่ใส่เพราะว่าผมเป็นคนถ่าย
คนถ่ายกับเธอแต่สบายเลย
สบาย
ใช่เลยเอาแล้วแล้วแล้วไอ้ค่าใช้จ่าย
เราตู้ตามสถาน
เออเออหยอดเลยใช่ไหมครับหยอดเลยเออ
อ่ะเอาสีนี้ไหม
เออเอาไม่ไม่เอาสวยๆสิ
เอาสีนี้
อันไหนสวยวะ
อ่ะสีเอาเอา
อย่างนี้ใช่ไหม
เอาไหนใช่ไหม
อย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่
แบบลุงพลอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างนี้ใช่ไหม
แบบนี้
เฉียงลงนี่แบบนี้
โอ้เสียงลงเหรอ
เสียงลงแบบนี้
เราเห็นลุงพูดนะไม่ให้ไปเป็นเรื่องตุ๊กตาเออ
บ้าขวาด้วยครับ
บ่าขวา อันนี้บ่าซ้ายใช่ไหม
ครับ
อันนี้ว่าบ่าขวาทางนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้เหรอ
ครับ แล้วก็เอาเข็มกัดกัดนี่ครับ
ไม่ต้องกัดก็ได้มั้งอย่างนี้ก็ได้มั้ง
ครับ มัดก็ได้
ไปลูกอ่าแฟนคลับไปเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปกัน
ขอบคุณครับ
เป็นเปล่า
ฮะ
อ่ะสี
ฮะใส่แล้ว
ใส่แล้ว
หยอดแล้ว
หยอดแล้วเอาไปไหว้
เอาค่ะปวดฟัน ดูน้องน้องสวยหล่อกว่าน้องจะได้กด subscribe ให้ มาจากไหนลูก มาจากไหนครับ
บัวขาว
บัวขาวบัวขาวก็คือ
กาฬสินธุ์
อ๋อ บัวขาว นึกว่าบัวขาวบัญชาเมฆ
<laughs>
โอ้
คุย
วังคุยใช่ไหมลูก อย่าลืมกด subscribe ช่องลุงนะ รู้ไหมช่องไหน
ทางไหนครับ
ซี เอ็ม เค Channel หนูจะเจอลุงพลด้วย เพราะว่าไปถ่ายลุงพลมา โอเค หนูไปเจอลุงพลมายัง อ้าว เร็วนะ เดี๋ยวลุงพลเข้ากรุงเทพนะ นี่คือสถูปในบริเวณวัดนะครับ เป็นสถูปใหญ่ พระธาตุเจ้ากู่ พระธาตุเจ้ากู่ อันนี้คือเรือนภูไท
บ้านสมัยโบราณ สมัยโบราณ
เรือนภูไทยโบราณนะครับ เป็นขัด สารไม้ไผ่ขัดแตะ หลังคามุงด้วยไม้
ไม่เนี่ยโอเค ภาษีไหมพระ